ก็สวัสดียาม เย็นนะฮะบ่ายเข้าถึงช่วงเย็นแล้ว ก็วันนี้ก็มานึกถึงไอ้ส่วนหนึ่งซึ่งมีข้อแตกต่างที่หลายท่านอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ก็คือการเล่น สำเนียงกีตาร์ด้วยสเกล pentatonic มัน ในในความรู้สึกผมนะฮะ ผมเห็นว่า มีหลายตัวอย่างที่ทำให้เรา เข้าใจวิธีการนำมานำเสนอ จนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเอกลักษณ์นะครับของแต่ละคนนะครับ ผม ยกตัวอย่างให้เห็นสามรูปแบบแล้วกัน รูปแบบที่หนึ่งที่ผมจะมายกนำเสนอนั่นคือสำเนียง pentatonic แบบสุภาพบุรุษร็อกนะ คำว่าสุภาพบุรุษร็อกคืออะไร สุภาพบุรุษร็อกเนี่ย ก็คือเอาสำเนียง pentatonic มาเล่น มีเขาเรียกอะไรมีวลีมีถ้อยถ้อยคำของเสียงที่เล่นออกมาได้ของ pentatonic มีความสุภาพนะแล้วก็น่าฟังแต่แฝงไว้ด้วยความเป็นร็อกที่ดุดันนะ อายกตัวอย่างเนี่ยที่ผมให้เห็นภาพดูคือสำเนียง pentatonic แบบเอริกจอห์นสันนะครับ สุภาพบุรุษร็อกยังไงนะครับเขาเอา pentatonic มาเล่นแบบ สบายๆนะฮะ ครับ อันนี้ไม่ใช่ pentatonic นะแต่อันนี้ใช่ pentatonic ครับ อันนี้ pentatonic ทั้งหมดเนี่ยอันนี้ ที่อยู่ในโซนนี้นะ เห็นไหมสำเนียงเขาจะออกมาแบบเหมือนสุภาพสุภาพนะ ก็จะไม่ได้ดุดัน ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเอริกจอห์นสันเนี่ยก็ใช้พวกอย่างเงี้ยสเกล minor pentatonic นี่แหละฮะ นะฮะ นะครับอีริกจอห์นสันนี่ก็ได้เอาเพลงเนี่ยอย่าง Cliff of the World เนี่ยมาเล่นนะจริงๆผมเล่น ได้จนจบไปแล้วคลิปน่าจะยังอยู่มั้งถ้าผมไม่ลบออกนะ ก็ ตอนนั้นก็เล่นไปแกะไปตามหูเนี่ยไม่ได้ มีโถมีแท็บเลยและทุกวันนี้ก็ยังยืนยันอย่างนั้นไม่ได้เล่นแท็บเลยก็แกะตามหูที่เล่น ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะเอา ขอทวนก่อนนะ <laughs> ขอทวนก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาพูดให้ฟังนะครับแต่วันเนี้ยจะมาพูดถึงเรื่องว่า สำเนียงของสเกล pentatonic เนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ยอย่าง E major นะมันก็ใช้ minor blue ได้ ครับ เมื่อกี้เราให้เห็นสำเนียงที่เล่นกันกับ pentatonic ตรงๆนะ พวกนี้ก็เป็นเหมือนแบบสุภาพบุรุษล็อกนะ เล่นแบบสุภาพสุภาพสำเนียงแบบ เรียบเรียบ smooth smooth แต่ว่าแฝงไว้ด้วยแนวดนตรีแบบล็อกแล้วก็ใช้ sound ที่หวือหวาอย่าง อย่างเพลงอะไรนะจำไม่ได้เลยอีกเพลงเนี่ยที่คู่กันที่ดังๆโซโล่เขาก็เพราะมากนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นด้วยสำเนียง pentatonic แบบนี้นะฮะ มันก็มาจากพื้นฐานของพวก rock and roll นะฮะ นะครับการเล่นแบบ rock and roll หรือล็อกแนวล็อก ก็ เป็นแนวทางการเล่นที่ไหลกันมาตั้งแต่ยุค ตั้งแต่มีดนตรีแนว rock and roll มานะฮะผมก็ไม่รู้ช่วงไหนห้าสิบหกสิบนะฮะไล่กันมาอย่างพวกพวก rockabilly อะไรพวกนี้นะฮะโซโล่นี่อย่างสตีวี่เรย์อย่างจิมมี่เฮนดริกเนี่ยก็เล่นนะแต่ในยุคในปียุคห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ยก็มีสำเนียงกีตาร์โผล่ขึ้นมายังส่งผลไปยันถึงอ่าพวกอะไรนะเลดเซปปินนะครับก็คือสำเนียงจิโก้นะจิโก้หมายถึงอะไร acid rock ที่จิมมี่เฮนดริกได้นำมาเผยแพร่มาเปิดเผยและเอามาเล่นในยุคนั้นนะฮะ จิมมี่เฮนดริกได้ใส่เสียงวาวเสียง reverse delay เสียงอะไรที่โอ้โหแบบฟังดูจิโก้มากนะ นี่ก็เป็น pentatonic นะฮะใส่เสียงวาวเสียง crybaby เสียงอะไรเข้าไป แล้วก็มีการ vibrato แล้วก็ voice ที่ค่อนข้างจะดุดัน นะก็เป็นแนวคิดแบบนี้ก็ยังส่งผลมายัง hard rock หรือเกือบจะเป็น metal ในรุ่นต่อๆมานะครับ แนวคิดแบบ acid rock แบบเนี้ย sound pentatonic แบบจิโกจิโก เห็นแล้วฮะมันจะมีความแตกต่างนะฮะจากที่อันแรกที่ผมบอกว่าเป็นสุภาพบุรุษร็อกนะพอตอนหลังนี้เริ่มเป็นจิโกร็อกในยุคกางเกงขาบานยุค พวกอะไรนะ เสรีภาพเบิกบานนะยุควูดสต็อกนะ แนวดนตรีแบบนี้ ได้รับความนิยมแนวกีตาร์แนวการเล่นแบบนี้ได้รับความนิยมแพร่หลายส่งต่อกันมายันจนถึงปีจนถึงศตวรรษที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะแปดสิบเป็น hard rock เลยแนวแนวสำเนียงแบบนี้ก็ยังต่อเนื่องกันมาได้รับอิทธิพลอย่างยาวนานจากคนที่เอามาเล่นแบบจิโกร็อกเนี่ยนะ แล้วก็ยังเป็น rock and roll ที่บ้านเราก็ยังบอกว่าเอ้ยผมเป็น rock and roll นะวิถีแห่งร็อกนะนะมันเป็นอิทธิพลแนวความคิดของการเล่นแบบจิโกร็อกนี่นะเพราะนั้นสำเนียงกีตาร์แบบจิโกร็อกเนี่ย มันจึง รู้สึกดุดันโดนอารมณ์คน เห็นไหม มันก็ฟังดูบอกโอ้โหโหดเหี้ยมเร้าอารมณ์มากนะครับมันก็จะผิดกับสำเนียงอันแรกที่ผมเอามา แนะนำให้ฮะ อ่ะ อันที่สาม สำเนียง pentatonic สเกล pentatonic ในแบบ อารมณ์ smooth หรือที่แบบสุภาพอ่อนนุ่มอ่อนหวานมากเนี่ย ก็อีกนั่นแหละนะฮะผมก็ยกตัวอย่างให้ดูจาก คนนี้ นะ นี่ pentatonic นั้นนะ นะเขาก็เล่นด้วยสำเนียง pentatonic ที่ค่อนข้าง smooth มากจริงๆแล้วมันก็น่าจะมีอยู่สองอารมณ์ ในการเล่นแบบสเกล pentatonic นะครับ ถ้า เรา จะไม่เอามาชี้ให้เห็น ว่าแนวทางในการเล่น สเกล pentatonic มันมีความแตกต่างของอารมณ์ จึงทำให้ความรู้สึกของดนตรีเกิดความแตกต่างกันออกไป หลายคนเล่นไม่ได้คิดถึงอารมณ์ของแนวดนตรีนะครับก็ได้แต่ใส่ใส่ใส่ไปอาจจะเป็น นะมันก็ฟังดูพื้นๆนะมันพื้นเกินไป มันจึงไม่มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นออกมาว่าคุณจะเล่นให้มันออกมาด้วยความรู้สึกแบบไหน จะเล่น pentatonic ออกมาให้มันเป็นความรู้สึกที่สนุกสนาน ครับ ไปเลือกฝึกเอานะ เห็นผมอธิบายให้ฟังเนี่ยคงพอจะเข้าใจและจะได้เห็น ข้อแตกต่างของมันนะ จริงๆอยากจะให้ให้เห็นถึงสามแนวแต่ว่า สองแนวเนี่ย ก็เห็นข้อแตกต่างเยอะแล้วฮะสองความรู้สึกสองอารมณ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ยังเล่น ดนตรีเล่นกีตาร์เล่นสเกลฝึกฝน ด้วยความรู้สึกแบบพื้นๆเนี่ย คุณก็จะไม่แตกต่าง กับของที่มีอยู่ทั่วไป มันมีของมันอยู่นั้นมันเป็นร้อยปี หลายร้อยปีร้อยปีสองร้อยปีร้อยกว่าปี สเกลดนตรีที่ดนตรีก็มีมานานแล้ว มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะฮะ มันอยู่ที่เรานะครับ เลือกเอามาทำเอามาปรุงแต่งเอามาคิดเอามาเล่นบนพื้นฐานของ ความรู้สึกของอารมณ์ ของการถ่ายทอดนะครับ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะ สิ่งที่มีอยู่ในมือคุณ หรือดาบหรือมีดหรืออาวุธ มันจะกลายเป็นอาวุธที่ไม่ให้ดูเหมือน มันสุดยอดมากนะจริงๆมันก็คือมีดมีดธรรมดาเนี่ย กีตาร์ก็เหมือนกัน มันคือกีตาร์ธรรมดานี่แหละนะครับ แต่สิ่งที่เป็น ดนตรี มันอยู่ในตัวเรานะครับ ฝากไว้เท่านี้นะฮะ